โซนฝั่งนี้หน่อยดีกว่า
นี
ข่อเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะฝั่งนี้
มีป้ายทางนั้นมีแบบโอ้โหเกลียวกราว
ผมว่าเขาเริ่มหิวกันแล้วแหละเอาจริง
เสียงเขาเลยหายเหรอ
ใช่เสียงเลยหาย
เราก็หิวนะแต่เสียงเรายังดีอยู่ นี่
<laughs> ขอเสียงอีกรอบหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ต้องแจ้ง PDPA ด้วย
อ๋อใช่ลืมไปเลยทำไมวันนี้เราลืมหมดเลย
ไม่เราต้องบอกก่อนว่าอันนี้ขอแจ้งให้ทราบว่าเราจะมีการถ่ายภาพแล้วก็บันทึกเสียงเพื่อใช้ในการออกอากาศด้วยนะคะแจ้งทุกท่านทราบอุ้ยแต่ว่ายินดีออกกันอยู่แล้วแหละเนาะ
<laughs> ครับ บันทึกเสียง ใช่ครับ ไม่ถ้าใครเขาแอบใครมาก็อย่าลืมปิดหน้าปิดตาดีๆนะ
แอบพ่อมางั้นถ่ายคนนี้เลยค่ะพ่อเขาจะได้รู้
<laughs>
อ่ะทางนี้ขอเสียงหน่อย
เบามากค่ะ
เป็นความคิดที่ดีเอาหน้าศิลปินปิดหน้าเราพ่อเราจะได้ไม่รู้นะอ่ะเอาใหม่ขอเสียงทางนี้หน่อยค่ะ เก่งมาก
ตอนนี้เขาเริ่มแจกปฏิทินกันแล้วเหรอ
เริ่มรับคิวแล้ว
หรือเขาเริ่มกันตั้งนานแล้ว
เริ่มรับคิวแล้วแหละนะคะ
<laughs> เรามา entertain อย่างเดียวเลยเหรอเออ
เราก็ให้ข้อมูลด้วยแหละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ ดีใจแทนนักแสดงช่อง 3นะคะที่
ใช่ที่แบบว่า
ทุกคนมาให้กำลังใจกันเยอะขนาดนี้เนาะ
เราประชาสัมพันธ์ของวันพรุ่งนี้ไหม
เอาเลยสิ
วันพรุ่งนี้นะฮะเราก็จัดที่บิ๊กซีที่บางใหญ่นะครับผมก็ถ้าใครบ้านอยู่แถวบางใหญ่ก็สามารถแวะเวียนมาเจอพวกเราได้เวลาเดิม
บางใหญ่
10 โมงถึง 11 โมงเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะนักแสดง
นักแสดงของพวกเราก็จะมี
เปิดก่อน
เปิดก่อนขอเปิดโพสแป๊บนึงฮะ พี่เจมส์จิรายุ
เพื่อนคณิน
เต้ยพงศกร
เดนิสเจรินชา
เซนสุภพงศ์
ตีธนพล
และก็เก๋ไก่ ก็ใครถ้าอยากมาเจอเราก็สามารถ
แล้วก็ สายฝนชีช้า
<laughs> ยูโรทันทัศน์นะฮะพิธีกรสองคนเหมือนเดิมนะฮะวันพรุ่งนี้นะฮะ
ง ใช่ค่ะบิ๊กซีบางใหญ่นะคะไปกันได้นะ
ครับ มีใครบ้างอยู่แถวบางใหญ่ไหมจ๊ะ ขอยกมือหน่อย
ไปอีกนะไปอีกนะ
บางใหญ่แถวบางใหญ่มีไหมฮะ มีนะพรุ่งนี้เราไปเจอกันนะไปเป็นหน้าม้าให้พวกเราหน่อยนะครับผม
ไปกรี๊ดกันหน่อย
<laughs> ใช่
เรียบร้อยอีกแล้ว
ทำไมนั่งกันเรียบร้อยจังเลยวันเนี้ย
นั่งกันเรียบร้อยอีกแล้ว
อ๋อเราอ่ะพูดจาคนใครพูด
โอ้เนี่ยไม่รู้เนี่ย เราอะ เนี่ย
คุณไปทักเขาเห็นไหมเขาเลยเงียบเลย
ไปทักเขาเขาเลยเงียบกรี๊ดได้เกรี๊ด
เกลียด
กรี๊ดได้ค่ะเอาขอเสียงกรี๊ดทีละคนดีกว่าไหมล่ะ
เอาเลย
ยูโดบังเขาเปล่า
ผมจะมานั่งข้างหน้าไม่ได้หรอ นั่งตรงนี้ได้ไหม
เนี่ย
นั่งตรงนี้ได้ปะ
ในไม่ได้ อยากให้เหมือนกันแต่ว่ากองอยู่หน้าน้องมินเยอะมากเลยค่ะแฟนคลับ
ทำไมนะ ในรักเขาว่าไงนะ
ขอเพลงน้องมิ้นมา
ขอเพลง ขอเพลงน้องมิ้นมา
แต่ว่าทุกคนคะ หน้าน้องมิ้นนี่คือตอนนี้แบบเยอะมาก งั้นให้ยูโดร้องให้แทนได้ไหมล่ะ
<coughs> คอแห้งพอดีเลยฮะ
เธอฉันได้ยินเสียงแวบๆ เอาไมค์ออกมาจากใครสักคนหนึ่งก่อนได้ไหมล่ะ เสียงมันเข้า
เนี่ยคุณนินทาอะไรกันอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้
คุยอะไรมาอยู่ ตอนนี้เรียกคิวแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเริ่มรับแล้ว
เรียกแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าเรียกคิวไหนเดี๋ยวบอกได้นะคะ จะได้ให้นักแสดงช่วยเรียกคิวได้
ใช่
ให้เขาได้ช่วยทำงานนะคะ ตอนนี้คิวเท่าไหร่แล้วนะคะ
อ๋อแล้วเป็นแถว
อ๋อเป็นแถว อ๋อแถวแบบ
อ๋อนี่คือคนที่อยู่ในกล่องนี้คือได้ปฏิทินเหรอ อ๋อ
เรียกเป็นกล่องน่ารัก เรียกเป็นกล่อง เป็นแถวเป็นกล่องนะ
เป็นกล่อง กล่องนี้
เต้ากล่องทั้งหลาย อุ้ย หมวก
เขาคริสต์มาสไง
คริสต์มาสไมกี้ Yada นะ
พีคมินด้วย
พิกมิน เธอรับงานซ้อนเหรอ
ลูกครึ่งอ๋อ
อ๋อ ลูกครึ่งนึกว่ารับงานซ้อน
อืม
เป็นลูกครึ่งปณิดา
นี่เราได้ไปงาน
กับพิกมิน
ตอนงานกีฬาสีหรือเปล่า สนุกเนาะ
สนุก
<laughs>
เธอ ขอบคุณค่ะ เธอมันก้มกลางอยู่นะเมื่อกี้เห็นไหม
เออ
ไม่เห็นเนาะตัดไปอะไรอย่างอื่น
ไม่เห็นเมื่อกี้ เออ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้ที่มานะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ ปฏิทินเริ่มสถานการณ์เริ่มคลี่คลายเดี๋ยวเราได้กลับไปคุยกับนักแสดงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราไปคุยอีกรอบหนึ่ง
แม่แพทสวยมาก
ใช่ออร่ามาก
ขอบคุณค่ะ ดาราเราก็รักไปเรื่อยเปื่อย เงียบๆเงาๆควรถอดเสื้อซะหน่อยดีกว่า
อีกแล้วเหรอเราจะถอดเสื้อกันอีกแล้วเหรอ เราจะเชียร์ให้ทุกคนถอดเสื้อไม่ได้นะพี่สายฝน
มันเงียบเกินไปอ่ะเงียบเกินไปอ่ะ
จริง
พรุ่งนี้ค่ะบางใหญ่ ได้ยินน้องแอดพูดพอดี
อ๋อพรุ่งนี้บางใหญ่ใช่
พรุ่งนี้บางใหญ่นะคะ ไปเจอกันได้นะคะ
คุณเจมส์จิรายุ
เจมส์จิรายุ เต้ยพงศก
ใช
ร
่
ติธน
เซ้งสุภาพงษ์เก๋ไก่
พงศ์ เก๋ไก
มีอีก เดนิสแล้วก็เพื่อน เพื่อนนี่ก็เอ้ยเราชวนเรายุให้เพื่อนไปถอดเสื้อได้นะจริงๆแล้วพรุ่งนี้
เจอแน่ ก่อนจะไปถึงเพื่อนคนเนี่ย
เอาคนก่อนดีกว่าเนาะให้เขาไปวิ่งด้วยกัน บ่อยนะจริงๆช่วงเนี้ยใช่ไหมฮะ ใช่กับเพื่อนๆอ่ะ
ล่าสุดไปงาน
นี่
ที่วิ่งกันแถวเนี้ยรามคำแหงเนี่ย
จะได้ชวนคนไปงาน
เออ งานของ
น้องนาย
ใช่
เขาจะจัดแข่งวิ่งมาราธอน
จัดเป็นโปรเจกต์
จริงเหรอครับ
ใช่ก็ทำโปรเจกต์เลย
เหมือนแบบวิ่งไปคุยไปอะไรเงี้ยเขาทำโปรเจกต์นะ
อ่
ใช่ไหม
อืมเห็น
า
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
เขาบอกใช่วิ่งไปคุยไป
เขาบอกว่าจะทำเป็นแบบโปรเจกต์วิ่งมาราธอน
เพราะช่วงนี้น้องนายก็ฟิตมาก
ใช่ก็น่าจะมีพี่เกรซไปบ้างแหละ
จริงพี่เกก็น่าจะไปเนาะพี่เนาะ ใช่แหละ
Concentrate อยู่ตอนนี้ concentrate อยู่
concentrate อยู่ concentrate อยู่
เรามันเดี๋ยวมันจะเงียบเกินไป
ครับเรามาทำไมพี่
ให้ช่วยกันกรี๊ดนักแสดงกันดีกว่า
เราจะไล่กันไปทีละเสียงทีละคน
ใช่ ใช่ ขอความร่วมมือทุกคนส่งเสียงให้นักแสดงกันทีละคนหน่อยนะ อ่ะเริ่มจากคุณแม่แพทริเซีย
ตามมาด้วยน้องหมี
และกองทัพพีค boost energy กันหน่อย boost
น้องญดา
จ็อบ ธัชพล
พี่เบลล่า
พี่เกรท วรินทร
คุณน้ำตาล
ภณ ณวัสน์ ถอดเลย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 ถอด และพรีม รณิดา น่ารักมากๆขอบคุณค่ะตบมือให้ตัวเอง
อ่า
เก่งมากน่ารักทุกคนเลยแฟนๆนักแสดงช่อง 3น่ารักทุกคนนะคะ
ใช่
ให้ความร่วมมือดีมากอยากได้อะไรอีกบอกมา
ตอนนี้อยากกินข้าวกันแล้วทุกคนน่าจะหิว
อยากได้อะไรอีกบอกมากินข้าวหรือมันจะดีเท่ากินน้ำชงหรือเปล่า
น้ำชงเหรอ
เราพร้อมชงให้แล้ว
แต่นักแสดงยังไม่พร้อมให้เราชงเลยตอนนี้
แป๊บหนึ่ง ทายเยอะ แล้วน้องพรีมเขาก็เซ็นเร็วซะด้วยสิ วันนี้มีมีมยังอ่ะ
อะไรนะเรายังไม่มีมีมเลยอ่ะ
วัน นี้เรามีมีมยังอ่ะ
เรายังไม่มีเลยอ่ะ อาจจะต้องมีมีมถอดเสื้อหรือเปล่า
มีมถอดเสื้อ
พลสะดุ้งเนี้ยพลสะดุ้งเนี้ย
พล บอกว่ามันไม่ไปสักที ก็คนเขาออกกำลังกายมา ขนาดนี้อะเนาะ
อยากแบบว่ารู้แบบเขาเรียกอะไรนะ motivation ในการไปออกกำลังกายอ่ะ
Energy ในการออกกำลังกายของคนเหรอ
เออ แนะนำหน่อยได้ไหมของแบบทั้งพลของพีของพี่เกรซเลยทั้ง3-4 คน ได้ไหมฮะว่าแบบ motivation ในการที่แบบอยากจะไปออกกำลังกายมันคืออย่างผมไม่ตื่นมาแบบโหขี้เกียจมากอยากนอนอยู่บนเตียงอะไรเงี้ย
อ๋อ motivation ใช่ไหมฮะ
อืม
เป้าหมายครับตั้งเป้าหมาย
ตั้งเป้าหมาย
แล้วก็พยายามทำมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เป้าหมายของเราคือ
ตอนนี้พักก่อนแต่ตอนที่แน่คือ
ตอนนี้ไม่มีเป้าหมาย
<laughs> ตอนนี้ไม่มีเป้าหมายพักก่อน
ตอนนี้เป้าหมายของดิฉันคือไข่เจียวชะอม
ตอนนี้ไข่เจียวชะอมน้ำพริกกะปิซะหน่อย
อ่ะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะคะ ทุกท่านที่มารับปฏิทินนะคะ รบกวนถือบัตรคิวมาด้วย ไม่ใช่ว่าโอ๊ยดีใจถึงคิวซะแล้วลืมบัตรคิว
ลืมบัตรคิวแล้ว
เอาบัตรคิวมาด้วยนะคะ จะได้สะดวกต่อการรับปฏิทินนะคะ
และที่สำคัญนะครับปฏิทินของพวกเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นแจกฟรีอย่างเดียวนะครับ
ไม่มีจำหน่ายนะคะ
ครับผม
ถ้าใครนำไปจำหน่ายจะถือว่าเป็นการผิดลิขสิทธิ์เนาะ
ไม่น่ารักอย่างยิ่งเลยนะครับ
ถูกต้องนะคะ เป็นสิ่งที่ทางช่อง 3ของเราก็นักแสดงตั้งใจทำมามอบให้กับแฟนๆนะคะ
ใช่เพื่อขอบคุณนะที่แบบว่า ในช่วงขวบปีของเราเนี่ย
จะได้มีกันและกันตลอดทั้งปีนะคะ
ใช่
แล้วก็ย้ำกันอีกที
เน้นย้ำนะว่าแจกฟรีอย่างเดียวไม่มีขายนะครับผม
ค่ะ ติดแฮชแท็กกันหน่อยไหมล่ะยูโร
Ch3Calendar2025D4 นะฮะก็ติดกันได้ถ่ายรูปลงไปก็นะฮะนักแสดงของเราจะได้เข้าไปนั่งดูกันนะครับ
วันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับการแจกลายเซ็นปฏิทินดาราช่อง 3 ปี 2568 หรือว่า
สุ
2025นะคะ
ครับผมพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
ใช่ BC
มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆเนาะ
BC บางใหญ่รัชดาภิเษกด้วยนะคะสำหรับสถานที่ให้เราได้ให้นักแสดงมาเจอกับแฟนๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
พร้อมด้วยกลิ่นไข่เจียวชะอม
<laughs> ร้านไหนอะอยากรู้
ร้านไหนอะ
ร้านไหนอะไข่เจียวเนี่ย
ไข่เจียวชะอมอะร้านไหนอะคะ
หิวมากตอนเนี้ย
หรือฉันได้กลิ่นผิดใช่ไหมมันกลิ่นไข่เจียว
ไข่เจียวชะอม
อ่ะรับลายเซ็นปฏิทินกันเสร็จแล้วสามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะฟู้ดคอร์ทของเรานะคะ มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ข้าวแกงเหรอ ร้านข้าวแกงใช่ไหม
ไม่น่าใช่ข้าวแกงมั้งข้าวแกงเหรอ
ตอนนี้น้ำตาลกับพลเริ่มเซ็นก่อนจ้ามีสมาธิ ผัดกะเพราเริ่มมาแล้วเหรอ ร้านอาหารตามสั่งมีไหม ร้านหน้า น้องพิมพ์ชอบทานอะไรคะ
ชอบทานไข่เจียวชะอมมาก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะชอบกินแบบแกงส้มไข่เจียวชะอม
นี่ไงรีบเซ็น สักหนึ่ง
อย่าลืมนะครับคนที่เดินไปรับ
อะไรนะอะไรนะ พี่เบลกินอะไรเป็นคำถา พี่เบลอยากกินอะไร
กินใจของเธอได้เปล่า
เออ เอาอีกแล้วไม่ตายมาอีกแล้วอ่ะพี่เกดพี่เกดอยากกินอะไร ไม่ให้ถือไหมมองไหม มองไหม
มันโดนคาดหวังอะ
อ๋อ
เออกินไข่เจียว
งั้นเดี๋ยวให้กินก่อน
กินไข่เจียวกินไข่เจียว
กินไข่เจียว
เออจริงๆ ที่ไหน บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ไหน
ใกล้กัน โอเคโอเคบ้านอยู่ใกล้กันเออดีดี
เออ เรามันร้ายนะเรียกผู้ชายไปบ้านอ่ะ ร้ายกาจมากๆ โอเค ขณะนี้เป็นเวลา
11:30 นครับ
11:30 นนะคะ
ใช่ครับ
หิวแล้วเหรอยาดา ยาดาอยากกินอะไรวันนี้ แฟนคลับถาม
อยากกินส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวยำมังคุด
โอ้โห
อะไรอีกคอหมูย่างลาบน้ำตกค่ะ
เออ นี
โอ้ยกินคน่เดียวไหมเนี่ย
หาให้ได้ไหมล่ะ
<laughs> หิวอ่ะ หิวแล้ว
ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ Yada เพราะว่าตอนนี้พี่แพทเหลือกองสุดท้ายแล้ว
เพราะว่า
ว้าว ผมมินเคลียร์ได้
ทำไมหิวข้าวกันเหรอ หิวข้าวกันเหรอคะ คุณแม่เขายังไม่หิวเลยเห็นไหม
เราเรียกได้หรือยัง
เก่งมาก คุณแม่เก่งมาก คุณแม่เก่งมาก7 เดือนคุณแม่นั่งเซ็นอย่างชิวๆเป็นหัวแถวด้วย โอ้โห หน้าพีคมิ้นหายไปเยอะเลย
นั่นน่ะสิ งงเหมือนกัน
หายไปเยอะแล้วเนี่ยเก่งมาก อย่างนี้ก็ชวนคุยได้แล้วดิ
จัดไป
คิดว่าฉันต้องทำตามสั่งพวกเธอทุกอย่างเลยเหรอ ทำ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าใช่
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอ้โหตอนนี้ทีมงานเบื้องหลังของเราก็ทำงานกันอย่างมือเป็นระวิง
เรียกบ้างได้ไหม ใครก็ได้
ใช่ครับผม
นี่ไงเป็นไงล่ะเจอการเซ็นลายเซ็นแบบ
ไม่มีปัญหา ใครใครที่จะมองลงมา
พายุ ของมิ้นท์รัญชน์รวีเข้าไป
เรียกคนดิ
เร็วหน่อยค่ะนี่
คือตอนนี้น้องมิ้นหันมากดดันแล้วเมื่อไหร่ว่าจะได้เซ็นคะ
มิ้นท์หันมาดูบอกเร็วหน่อยค่ะ กองสุดท้ายของคุณแม่แพทหุ้ยนับถอยหลังว่า
เหมือนพีคจะมองได้ง่ายๆโอ้โห
วู้
ไม่ง่ายละ
และนี่คือ
เล่มสุดท้าย
ฉบับสุดท้าย ของแพทริเซียเรียบร้อยแล้
เย้
ว
คุณแม่เก่งมาก
คุณแม่เก่งมาก
มาก เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจ
ริ
ริงๆเก่งมากอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่คุยกัน
งๆ
คุยเถอะ
ก่อนเป็นยังไงคะ ผ่านไปแบบรวดเร็ว
สบายมาก
สบายมาก
คิดว่าน้อง
อุ้มเอลิเซียใช้แรงเยอะกว่านี้
ใช่น้อง11จะ12โลแล้วก็ให้แม่อุ้มตลอดเวลาใช่ไม่เอาคนอื่นด้วย
โอ้โห
ติดคุณแม่
ใช่ค่ะ
แล้วนี่เดี๋ยวแบบ
ดูดิมิ้นมองไปทั่วเลยแต่ไม่มองฝั่งเราเลยอ่ะ
พอ baby คนที่สองยังไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะยังไม่ได้คิดถึงตอนนั้นนะ
ให้ช่วยเลี้ยงไปเลย
นี่ไงก็คือสอง
คนละแขก
ม
ใช่
ิน
ฮะ
สองแขนเลย
แข็งแรง
ใช
เจอกันปีหน้า
ไว้
่
มีกล้ามเท่าคนแล้วนะ
<laughs> เออ
ไวเหมือนกันนะตอนแรกใครบอกว่าน้องมิ้นเซ็นช้า
ใช่ใครบอกว่าเซนช้า
ใครบอก
พี่สายฝนน่ะบอกกองอยู่ข้างหน้าเขาเต็มเลย พีคบอก
พีคบอก
ตอนไหน
เนี่ยเราอะชอบแบบไปใส่บทสนทนาให้เขา
เออใส่ไฟเราอ่ะ
เรื่องนี้ต้องเรื่องไหนอะคะ
เรื่องนี้ <laughs>
เรื่องไหนอะครับของพีคเป็นหมดยังใช่ไหมน้องมิ้น
อ๋อยังเซ็นไม่หมด
ของพีคเหลืออีก
นี่เหลือกองเดียวเนี่ย
กองเดียว งั้นเราก็รอดิ
ใช
เราก็รอเพราะว่าเราอยากคุยเป็นคู่
่ ครับ
คุณแม่คุยกับเราคนเดียวก่อน
หรือคุณแม่มีอะไรอยากสัมภาษณ์น้อง
เพราะว่าปีที่แล้วคุณแม่ไม่ได้มาหรือมา
ใช่ปีที่เราไม่ได้มาค่ะปีที่แล้วก็ท้อง ปีนี้ก็ท้อง
ปีที่แล้วท้องเหรอ
ปีหน้าพักก่อนเนาะ
ปีที่แล้วท้องไหม
หรือเป็นช่วงถ่ายปฏิทินนะคะท้องก็เลยไม่ได้ถ่าย
หรือปีที่แล้วเพิ่ง น่าจะตอนถ้าตอนแจกปฏิทินก็เป็นช่วงที่อาจจะเพิ่งคลอด
จำไม่ได้เลย
หรือเปล่าเหมือนธันวาปีที่แล้ว
แต่รู้ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าท้อง
เพราะว่าอาจจะแบบมีน้องอยู่
เนี่ยเขามองเห็นว่าเขามอง
ใช่ ค่ะ
เป็นคนที่แบบว่ากลับมาเร็วมากทุกอย่างเนาะ
ใช
อ๋
แรกๆก็คือแบบ
่
อขอบคุณค่ะ
เพราะว่าตอนเราโปรโมทเกมรักทรยศก็คือแบบ
โอ้ยจำได้จำพี่สาย
โอ้
เป๊ะเวอร์
ฝน
ไงดี
ตอนนั้นเจอเกมรักทรยศก็คือยังพกที่ปั๊มนมกันอยู่เลยค่ะ
อืม
เนาะมันเป็นอีก
ให้พี่แพท
ค่ะ
ทักทาย
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารอกันตั้งแต่เช้าหวังว่าทุกคนจะได้ปฏิทินแล้วก็ happy ไปกับลายเซ็นของทุกคนนะคะหวังว่าปีหน้าจะมีผลงานให้ติดตามชมอีกค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊ะขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณแม่แพทหน่อย
เย้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาใหม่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 ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแพทริเซียหน่อยค่ะ
เออ
เพื่อนแพทเพื่อนแพทเพื่อนแพทเนี่ยเพื่อนแพทส่งไม้ให้กับเพื่อนพีคเลย
<laughs>
เพื่อนกันทั้งหมดนะอ่ะมาที่คู่นี้กันบ้างอุ้ยเรียกมัน
เราเตรียมจะโช ชงแล้วเหรอเราจะชงมาถึงก็ชงเลยเหรอ
เอาพี่ทำไงอ่ะมาที่สองเป็นยังไงบ้างคะน้องมิ้น
ไม่ต้องเรียกแล้วตอนนี้ไม่ต้องเรียกแล้ว
อุ้ยทำไมมีสองใจแล้วอ่ะ
เขาเซ็นแล้วก็ไม่พอ
นั่งห่างกันไหมล่ะ
มีเราสองคน
ไม่แต่ว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้ที่เราต้องนั่งห่างเพราะว่าต้องมีพี่ๆเขาคอยแบบจัดปฏิทิน
ไม่มีแล้วเนาะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเราสามารถนั่งใกล้กว่านี้ได้นะคะ
ก็คือ ใช่ ก็เถิบเก้าอี้ออกมาได้ไม่เป็นไรเถิบเก้าอี้ออกมาได้ไงเราไม่ต้องเซ็นแล้วไง
นั่งขาโต๊ะ
ถ้าเป็นพี่พี่ครอบขาโต๊ะตอนเนี้ย
นิดนึงนิดนึงนิดนึงจะได้นั่งสบ
ไปแล้ว
<laughs>
ายๆ สบายขึ้นไหมสบายขึ้นไหมสบายขึ้น
ดีเนาะสบายใจแหละ
สบายครับครับครับผม
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนนี้คะเซ็นเสร็จแล้วเก่งมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ